อ่ะนะครับ โจทย์ประเภทเพิ่มลดหลาย ๆ ครั้ง แบบที่ไม่ได้มีค่าจริงมาให้นะครับนะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตัวคำถามอ่ะ ถามหาค่าจริงหรือเปล่า ถ้าตัวคำถามไม่ได้ถามหาค่าจริง ถามหาค่าการเอ่อการเปลี่ยนแปลงเพิ่มหรือลดเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ค่าจริงเลยครับ ถ้าโจทย์ให้ค่าจริงมา เราไม่ต้องหยิบมาใช้ก็ได้ หยิบค่าจริงมาใช้ ต้องมานั่งคำนวณอีก ออกมาแต่ละขั้นจะเป็นค่านี้ ออกมาขั้นที่สองจะเป็นค่านี้ ออกมาเป็นขั้นที่สามเป็นค่านี้ ยิ่งเหนื่อย ดังนั้น ฟังดีๆนะ เราต้องดูครับว่า ตรงคำถามมันถามเป็นค่าจริง หรือมันถามการเปลี่ยนแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยละอะไรพวกนี้ ถ้ามันไม่ได้ถามหาค่าจริง อย่างอันนี้ครับ โจทย์ไม่จำเป็นต้องให้ค่าจริงมาครับ สามารถคิดได้โดยไม่ต้องใช้ค่าจริง ต่อให้เขาให้ค่าจริงมา ยังไม่ควรเอามาใช้เลย โอเคไหมครับ อ่ะมาดูครับ เขาบอกว่าปีนี้เนี่ย ราคาปูนซีเมนต์นะครับ ปรับราคาขึ้นสามครั้ง นะ ปีนี้ก็ต้องปรับมาจากปีที่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
เออ ราคาปีที่แล้วเป็นหลักตอนเริ่มต้นนะ เดือนมีนาคมครับ ปรับเพิ่มจากปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นนี้ก็จะถือเอาราคาปีที่แล้วเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นนี้ราคาปีที่แล้วจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเดือนมีนาจะกลายเป็น ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวครูแยกให้ดูทีละขั้นก่อนนะ ขั้นนี้นะ ขั้นนี้นะ ราคาตอนปีที่แล้ว ถือเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาตอนเดือนมีนา มันถูกปรับเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดือนกรกฎาปรับขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ตอนมีนาเป็น ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กรกฎาปรับเพิ่มอีก ยี่สิบ ก็เลยคิดว่ากรกฎาต้องกลายเป็น ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบ บวก ยี่สิบ เปล่า ไม่ใช่ครับ ตั้งใจฟังดีๆนะลูก ตั้งใจฟังดีๆนะ พอมาถึงขั้นนี้ครับ มันจะกลายเป็นว่า ราคาก่อนปรับ ก็คือก่อนกรกฎาใช่ป่ะ ครูขอเรียกว่าเป็นราคามีนาแล้วกันนะ เออ ราคาก่อนกรกฎา ราคาก่อนกรกฎา เช่นราคามีนาคมอะ ตรงนี้ ไม่ได้ถือว่าเป็นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะลูกตรงนี้มันจะถือว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก่อนปรับกับหลังปรับ ก่อนปรับ คือร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอครับ โอเคไหมครับ นะในถึงตอนถึงขั้นนี้มีนาไม่ได้ถือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเออขอโทษมีนาไม่ได้ถือว่าเป็นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถือว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วนะกรกฎา ราคากรกฎา เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งงงไหมลูก อีก step หนึ่ง กันยา ปรับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้มีแต่ปรับเพิ่มไม่มีปรับลด สมมุติถ้ามีปรับลดเช่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์จริงๆอาจจะมีทั้งเพิ่มทั้งลดในข้อเดียวกันก็ได้ อ่ะมาดูครับราคาก่อนกรกฎา นะจากประโยคนี้นะ ราคาก่อนกรกฎา เออขอโทษราคาก่อน ก่อนกันยา เช่น กรกฎา เนี่ยตอนนี้จะถือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วราคาตอนกันยา ราคากันยา จะกลายเป็นมันเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาหลังปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาก่อนปรับนั่นเอง สับสนไหมลูก เออ เคลียร์นะไม่ใช่ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เพิ่มไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ นะ อ่ะ วิธีแรก คือ เป็นวิธีที่ครูไม่ใช้อ่ะ อย่างที่บอกอ่ะ โจทย์มันไม่ได้ถามหาค่าจริง ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ค่าจริง ต่อให้ให้ค่าจริงมาด้วยเช่นบอกว่า ราคาปูนปีที่แล้วเนี่ยนะครับเอ่อ ถุงละ ราคาปูนปีที่แล้วถุงละ แปดสิบบาท อย่างเงี้ย นี่คือให้ค่าจริงมา ถ้าโจทย์ไม่ได้ถามค่าจริง ราคาปูนหลังจากปรับตอนเดือนกันยาแล้วเป็นกี่บาท เนี่ยถ้าถามแบบนี้คือถามหาค่าจริงใช่ไหม ราคาปูนหลังจากปรับตอนเดือนกันยาแล้วเป็นกี่บาทอันนั้นคือถามค่าจริง นั่นแหละต้องใช้ค่าจริง แต่ถ้าคำถามถามแบบนี้ ไม่ถามค่าจริงนะ ราคาปูนตอนนี้ก็คือหลังจากปรับตอนเดือนกันยานะครับ แพงขึ้นจากปีที่แล้ว ร้อยละเท่าใด นี่ไม่ได้ถามค่าจริงไม่มีความจำเป็นต้องใช้ค่าจริงเลย โอเคนะ เอาค่าจริงมาใช้ยิ่งเสียเวลาคำนวณด้วย แล้วค่าจริงบางตัวเนี่ยเขาเจตนาใส่ให้มันยิ่งคำนวณยากเข้าไปอีก ให้ตัวเลขที่มันคำนวณยากๆมา เอาละครับมาดูครับ วิธีที่หนึ่งเป็นวิธีที่ครูไม่ใช้ คือ สมมุติค่าจริงขึ้นมาครับ เริ่มต้นเนี่ยมันเปรียบเทียบกับราคาปีที่แล้ว ราคาปีที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ เขาก็เลยตั้งให้ราคาปีที่แล้วเนี่ยเป็นค่าจริงที่คิด ได้ง่ายๆ ราคาปีที่แล้วถือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยสมมุติให้ราคาปีที่แล้วเป็นร้อยบาทไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับร้อยบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับร้อยบาทงั้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งบาทดิ สิบเปอร์เซ็นต์ก็สิบบาทร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยสิบบาทเนี่ยครับ จากประโยคแรกนี้นะ อ่ะ เดือนมีนาแพงขึ้นจากปีที่แล้วสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถือเอาราคาปีที่แล้วเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเดือนมีนากลายเป็นร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาปีที่แล้ว แล้วเราสมมุติให้ราคาปีที่แล้วนั้นเป็นร้อยบาท เนี่ยแทนที่ตรงนี้ลงไปด้วยร้อยบาท ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยสิบส่วนร้อย ของก็คูณ ราคาปีที่แล้วก็ร้อยบาท ร้อยตัดร้อยก็ได้ร้อยสิบบาท ตั้งราคา ค่าจริงของตอนเริ่มต้น ซึ่งต้องเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ให้มันคิดได้ง่ายโดยไม่ต้องสนใจความเป็นจริงของโลก โอเคไหมครับ สมมุติว่าเป็นเรื่องรถยนต์เงี้ย นะ รถยนต์ปรับราคาขึ้นสามครั้งอ่า เดือนมีนาราคาปรับขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปีที่แล้ว เราก็เลยสมมุติเลยราคารถยนต์เมื่อตอนปีที่แล้วเป็นร้อยบาท ในโลกของความเป็นจริงมันจะมีไหมอะรถยนต์ราคาร้อยบาทอะ ไม่มีหรอกโอเคปะแต่เราสามารถสมมุติได้โดยไม่ต้องสนใจความเป็นจริงของโลก โอเคนะ แต่สมมุติเพื่อให้คิดง่ายครับ อ่านะ เริ่มต้นสมมุติให้ราคาปีที่แล้วเป็นร้อยบาท พอเดือนมีนาปรับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาตอนเดือนมีนากลายเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาปีที่แล้วก็คือของร้อยบาท เนี่ยครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งร้อยสิบส่วนร้อย ของก็ คูณ ราคาปีที่แล้วก็ร้อยบาทตัดทอนก็ได้ร้อยสิบตกลงเด็กๆได้ราคาค่าจริงตอนเดือนมีนานะ เออแต่มันก็เป็นค่าจริงที่สมมุติแหละเพราะราคาปีที่แล้วก็เป็นราคาสมมุติมา โอเคไหมครับ เกิดการปรับราคาอีกตอนเดือนกรกฎาคมกรกฎาปรับเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาตอนเดือนกรกฎากลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ราคามีนา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนร้อย ของก็คูณ ราคาเดือนมีนาเดือนมีนานั้นราคามันเป็นหนึ่งร้อยสิบแล้วใช่ไหมครับ ก็แทนที่ลงไปด้วยหนึ่งร้อยสิบบาท ตรงนี้ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์เหลือสิบสองคูณสิบเอ็ดก็หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับราคาตอนเดือนกรกฎากลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองละ นะแต่ก็อย่างที่บอกนะค่าจริงตัวนี้ มันก็เป็นค่าจริงที่สมมุติ เพราะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่สมมุติราคาปีที่แล้วเป็นร้อยบาทใช่ไหม เออเอาละครับเกิดการปรับราคาอีกครั้งตอนกันยาปรับขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับขึ้นจากราคาตอนกรกฎา ดังนั้นฐานเปรียบเทียบตอนนี้จะถือเป็นกรกฎา นะ ราคาจะถือว่าราคากรกฎาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันยามันเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาตอนเดือนกันยากลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคากรกฎา งงงไหมลูก ใครยังเข้าใจอยู่ยกมือสิครับ อ่ะโอเคไปต่อเลยนะลูกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนร้อยนะครับ อันนี้ปุบเผลอเผลอครับ อ่า ปรับแก้หน่อยนะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนร้อยนะ ของก็คูณ ราคากรกฎาก็หนึ่งร้อยสามสิบสองตัดทอนตัวแม่ยี่สิบห้าตัดลูก ยี่สิบห้าห้า ได้ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบห้าสี่ได้หนึ่งได้หนึ่งร้อยเอาสี่ขึ้นไปตัด ร้อยสามสองได้สามสิบสามครั้ง ห้าคูณสามสามจึงได้ร้อยหกสิบห้า แล้วเขาถามว่าราคาณปัจจุบันก็หมายถึงราคาหลังจากปรับในเดือนกันยาไปแล้วใช่ไหมครับ เทียบกับราคาปีที่แล้วครับเขาให้เทียบกับราคาปีที่แล้วครับเนี่ยโจทย์ถามว่าราคาปูนตอนนี้แพงขึ้นมาจากราคาปีที่แล้วร้อยละเท่าใด ราคาตอนนี้แพงจากราคาปีที่แล้ว ร้อยละเท่าใด แพงขึ้นมาเท่าไหร่ ราคาตอนปีที่แล้ว เราตั้งให้เป็นร้อยบาท ตอนนี้ราคาเดือนกันยากลายเป็นร้อยหกสิบห้ามันก็แพงขึ้นมาหกสิบห้าบาทถูกป่ะ เทียบ เขาถามว่าแพงจากราคาปีที่แล้วแพงขึ้นจากราคาปีที่แล้วแปลว่ามันแพงขึ้นมาจากร้อยบาท โอเคนะครับ ก็ต้องเอาส่วนที่แพงขึ้นเทียบกับราคาตอนปีที่แล้วครับ นะ ตรงนี้ถือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยบาทคือร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งบาทก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์หกสิบห้าบาทก็หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นราคาจึงแพงขึ้นมา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาปีที่แล้ว นะครับหรือบอกว่า แพงขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นร้อยละนะก็เอาส่วนที่แพงขึ้นก็คือหกสิบห้าบาท เทียบกับ ราคาดั้งเดิมที่เขาถามว่าเปรียบเทียบกับราคาตอนไหนอ่ะเขาเปรียบเทียบกับราคาปีที่แล้วใช่ป่ะ ก็ต้องส่วนด้วยราคาปีที่แล้วเพราะตอนนี้ใช้ราคาปีที่แล้วเป็นฐานในการเปรียบเทียบ ตัวคำถามใช้ เอ่อเขาให้เทียบกับราคาตอนปีที่แล้ว โอเคนะ อยากได้ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณร้อยเปอร์เซ็นต์แพงขึ้นหกสิบห้าบาท นะ ราคาปีที่แล้วคือร้อยบาท นะแล้วก็คูณด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นร้อยตัดร้อย นะหน่วยบาทตัดหน่วยบาทไปเรียบร้อย ก็กลายเป็นหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ จะเห็นว่า เมื่อสมมุติค่าจริง นะต่อให้เป็นค่าจริงที่คิดได้ง่ายก็ตาม ลูกต้องเสียเวลาคิดแล้วครับ นี่หนึ่ง step แล้วครับ นี่สอง step แล้วครับ นี่สาม step แล้วครับ เนี่ย ต้องทำการคำนวณต้องทำการตัดทอนสามรอบแล้วเห็นปะ ตามการปรับราคาที่มีสามครั้ง งั้นถ้าเกิดว่ามันมีการปรับราคาหลายขั้นลูกยิ่งต้องคำนวณหลายขั้นเข้าไปอีก นึกออกไหมก็จะเสียเวลานานนะครับนะแล้วก็มาขั้นสรุปแพงขึ้นเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่ตรงนี้อีกหนึ่ง step นะครับ แต่ก็เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ก็นิยมจะใช้แบบนี้กัน โอเคไปลองศึกษาให้เข้าใจดูอีกทีนะครับนะไปทบทวนให้เข้าใจเนาะ